สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมนะครับ ชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ วันนี้มาทำพิซซ่านะครับ เราเตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่เราเตรียมเครื่องไว้แล้ว อ่า หน้านะครับ ส่วนอันนี้คือแผ่นแผ่นแป้งนะครับ แผ่นแป้ง เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย ใส่ไปเลยครับ ซอสมะเขือเทศ เอาละเลงเลยละเลงละเลง เราอยากกินอะไรเราใส่นะครับ หน้ามันนะครับ ใส่เอาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราทำหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็โรยหน้าเลย โรยหน้าเลยนะครับ แตงกวานะครับ แตงกวา แตงกวา เราใส่หน้าแตงกวา เราใส่แตงกวาก่อน เสร็จแล้วตามด้วย ถั่วฝักยาว หั่นนะครับ ถั่วฝักยาวหั่น ถั่วฝักยาวหั่น ใส่เลย
เสร็จยัง โทรมาหา รอแป๊บเนาะ
ถั่วฝักยาว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อืม แล้วก็ผัก ผักคล้ายๆผักต้นหอมอะไรเนี่ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ผักอะไรก็ไม่รู้ ตามด้วยหอมใหญ่ หอมใหญ่ นี่หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่ที่หั่นไปแล้ว แล้วก็ไส้กรอก เอาไส้กรอกเลย แล้วก็ ปูอัด ไส้กรอกแล้วก็ปูอัด ใส่ลงไปเลยครับ เราอยากกินอะไรเราใส่ลงไปนะครับ ปูอัด แล้วก็ ซอยตัว ใบมะกรูดลงไปนิดนึง นี่ใบมะกรูด ให้มันหอม มะเขือเทศไอ้มะเขืออะไรเนี่ย ตามด้วยมะเขือเทศ ใส่หมดเลยอันนี้ โรยหน้า โอ้โหสุดยอดเลย พูดไปด้วยหน้า <laughs> เสร็จแล้วตามด้วย อ่า นี่เลย ชีส เขาเรียกอะไรเนี่ย พิซซ่าท็อปปิ้งอะไรเนี่ย ใส่ลงไป โอเคนะครับ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศลงไปอีกหน่อย ตามหน้ามัน ทำเองกินง่ายๆอยู่ที่บ้าน อืมเอาให้หมด โรยด้วย ปูอัด อีกนิดนึงอ่า โอเคครับ แล้วเราก็เข้าเตาอบ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเราเข้าไปดูนะครับนี่หน้าตานะครับ นี่หน้าตานะครับที่ทำออกมาพิซซ่านะครับอ่าแล้วเราก็ปิดฝาเตาอบนะครับ ตั้งเวลาไว้เลยครับสิบนาที โอเค แล้วก็รอได้เลยครับ สิบนาที เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ตอน สิบนาทีนะครับ ตอนนี้รอให้เขาสุกก่อน แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ มาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนสุก เอาครับ กลับมาดูกันนะครับ อืม นี่เลยนะครับ หน้าตาของพิซซ่านะครับ ที่ทำไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรายกใส่จานนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เรายกมาแล้วนะครับ อืม ดูหน้าตานะครับเนี่ย หน้าตาพิซซ่านะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยอ่าครับ นี่ เราก็เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้ครับ น้องดีว่าไม่อยู่นะครับ เรียนหนังสืออยู่ <laughs> อ่าโอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อ่าไปดูหน้าตาอีกทีหนึ่ง อ่า นี่เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้จ้า